สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงรอบบ่ายนี้นะคะ วายจะ มาเตรียมนม ไปให้น้องหมานะคะ วายจะต้องตัด เอาไปจากบ้านก่อนนะคะ เผื่อว่าไปที่โน่นแล้วภาชนะที่เราจะต้องใช้ไม่มีนะคะ เดี๋ยววายจะพาไปเยี่ยมน้องหมาตอนรอบบ่ายอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววายจะตัด นมให้เขาก่อนนะคะ ตัดออกจากกล่องนะคะ เราจะใส่ในกระปุกไว้ แล้วก็จะเดินไปให้น้องหมานะคะ ชมนะคะ มา นี่กรรไกรเรามีพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะใช้นมโรงเรียน ที่หลานใต้มานะคะ เราจะตัดนะคะ เราจะทำไปให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ เราจะทำให้เสร็จเรียบร้อยไปเลยนะคะ ทำให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ เผื่อว่าเราไปถึงเราจะให้เขาเลยนะคะ เราจะเทใส่ตรงนี้ก่อน นะคะ บีบลงไปนะคะ3ตัวเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะ เราก็จะให้ประมาณ4กล่องนะคะ นี่ เทลงไป หวังว่าก็คงจะอยู่นะคะ แต่ตอนนี้แดดร้อนมากเลยนะคะเพื่อนๆ แดดร้อนมากเลยนะคะ ไปไหนไม่ได้แล้วช่วงนี้นะคะ ต้องทำให้เรียบร้อยก่อนเนาะ เพราะว่าไปที่โน่น เราไม่สะดวกในการที่เราจะถืออุปกรณ์เราไปด้วยนะคะ เอาอีกกล่องนึงนะคะ มี4ตัว ตัดไปเลย ทำให้เสร็จ ไปถึงน้องเขาจะได้ โอ้ กระเด็นเลยนะคะ แรงไปหน่อย โอ้ เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ตัดเรียบร้อยแล้ว ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเช็ดก่อนนะคะ เมื่อกี้วายทำแรงไปหน่อยกระเด็นนะคะ โอ้ก็จะได้เยอะเลย นี่ เพื่อนเห็นไหมคะ เยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว ก็ที่คับแคบหน่อยนะคะเวลาที่คับแคบหน่อยนี่ ก็จะได้นมเยอะเลยนะคะ พร้อมที่จะไปให้น้องหมาแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปให้น้องหมาแล้ว ก็ได้ประมาณ นี้ ก็มี4กล่องนะคะ แล้วเราจะพาไปเยี่ยมน้องหมากันนะคะ โอเคนะคะ
วายจะพาเดินไป เดี๋ยว โอ้แดดร้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยววายจะพาเดินไปหาน้องหมานะคะ เดี๋ยวชมข้างทางก่อน อ๋อ ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วนะคะ เราจะพาไปชมน้องหมานะคะ นี่วายเดินเอานะคะเพื่อนๆ เดินไปตามเส้นทางถนนลัดไปนะคะเพื่อนๆ ก็จะชม ต้นไม้ใบหญ้าไปนะคะ ตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะคะ ทุกอย่างก็คือกลับมาอยู่ในความเงียบนะคะ ตามไวๆมานะคะ ไวๆจะพาไปหาน้องหมานะคะ วันนี้ก็ มี นมมีขนมไปให้น้องหมานะคะ ไวๆจะไม่ขับรถนะคะ วันนี้ไวๆจะเดินเอานะคะ ก็เดินลัดเลาะ มาตาม เส้นทางลัดที่เคยมานะคะเพื่อนๆ โอ้แดดร้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมแดด มุมนี้หน่อยนะคะ ไม่ว่าเดินมาทางโน้นนะคะ จะพาเดินไปชมบรรยากาศด้วยนะคะ โอ้โห แดดร้อนนะคะ ร้อนมากเลย สนามไม่มีใครเลยนะคะ ปิดเทอมนะคะ เด็กๆก็ผู้ปกครองหลังจากที่ปิดเทอมแล้วนะคะ ก็ พาลูกหลานกลับไปสู่อ้อมอกอยู่ที่ กรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะคะ ที่ทำงานอยู่นะคะ นานๆทีได้เจอกันนะคะ ไม่ว่าก็จะพาลัดมาทางนี้นะคะ เดินมา ถือว่าชมธรรมชาติไปด้วยเนาะ นี่ ท้องฟ้ากำลังสวยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ไหมเนาะน้องหมาเนาะ อันนี้ก็จะมีบ้าน ข้างๆนะคะ ที่เขามาทำไว้เนาะ ก็เป็นบ้านที่เขาอยู่ต่างประเทศนะคะ ทำแล้วแต่ไม่มีใครอยู่นะคะเพื่อนๆ ไม่มีใครอยู่มีคุณยายคนเดียวนะคะ ก็คุ้นเคยกันอยู่นะคะ แต่ไม่ไปหรอก หมา นี่ ซอยตัดถนนมานะคะเพื่อนๆโหสุดยอดเลยแดดวันนี้40 องศาแล้วปะ39 40ได้ ก็พาเดินไปนะคะ ไม่รู้จะเจอน้องหมาไหม นี่ก็เป็นบ้านของคนที่เขา ไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ที่วายเคยมาทำพามาชมแล้วนะคะอ่ะ คุณตา ถมดินบ่ ถมดินบ่ โอเคค่ะ มะม่วงด้วยกำลังออก โอ้โห ข้างหน้าก็รถขนดินเนาะ จีด้าอย่าเพิ่งเดินออกไปก่อนแม่ โอ้โหร้อนมากเลย
เขาทำอะไรอ่ะทำไมรถ
ขนดินดิ นี่ไง ต้นกะละประพฤกษ์ ไม่ใช่ เออ ใช่ใช่ ก็จะเป็นต้นดอกคูณเนาะ ภาษาอีสานก็เอิ้นบักคูณ ดูดูดู
รถซิ่ง
มะม่วงต้นนี้ เดี๋ยวกลับมาเราจะต้องมา จิก จิกจิกหน่อยดิ
รถมันแรง
ก็ใช้สีแบบเข้มๆเนาะ ก็ยังดี
แม่ถ่ายบักม่วงก็ได้นะ
ถ่ายแล้วมะม่วง
มะม่วงโรงเรียนขอไปขโมยสักลูกเลย
เดินต่อ ว้าว ข้างๆก็มีนะคะเพื่อนๆ อันนี้มะม่วงอะไร
ไม่รู้นะเป็นมะม่วงของโรงเรียน
ไม่รู้ชื่อเขาเนาะ เสียงมาจากไหนอะ
ไม่รู้
เราเดิน ข้างๆกำแพงนะคะ เราเดินมาข้างๆกำแพง หูเหงื่อเลย เหงื่อหยดเลย
จักแร้หนูเป็นแล้ว
แวะข้างทางหน่อย ร้อน โอ้ย ไปต่อนะคะ ไปต่อ
มีคนมาเขียนป้าย
ไปไหน
นู่นป้ายขาวๆอ่ะ
ไปขาวๆอ่ะ
อ่านยาก
โอ้โหหน้าแล้งนะคะเพื่อนๆ ไผ่ก็ ลำเล็กๆนะคะ
เลี้ยงปลา
ไผ่ก็ลำเล็กๆ
หอยนา เลี้ยงปลาหอยนาปลา หอย ไม่รู้
ชมบรรยากาศ สองข้างทางเล็กๆนะคะ ไม่ว่าจะพาไปหาน้องหมานะคะ เดินวันนี้เดินนะคะ เดิน
ใกล้ถึงแล้ว
หน้าแล้ง
No.
ดูจนเบื่อละมั้งซอยนี้ แต่ทุกครั้งก็คือขับรถไปจอดไว้นะคะ แต่ครั้งนี้จะเดินเอานะคะเพื่อนๆ โอ้ผักสวยมากเลย นี่ก็ทำอะไรแปลกๆเดี๋ยวดูหน่อย คืออะไรอ่ะ นี่ ต้นมะละกอ มีหอย นี่ไง รถขนดินนะคะ รถขนดินก็ เข้าตรงนี้หรือเปล่า เข้าตรงนี้แล้วเราจะไปหลบตรงไหนอะ ลงคันนาไหมเนี่ย โอ้ เข้าจริงๆ ไปได้ทุกที่เลย ว้า ร้อน โอ้ยมีดอกไม้ริมทางด้วยนะคะ ก็เป็นดอกดาวเรืองเนาะ โอ้กำลังคุยเรื่องนั้นยังไม่จบเลย เนี่ยกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ไอ้ว่ายังข้องใจอยู่ว่าทำไม เขาถึง ใช้หอยมามัดกับรอบต้นของมะละกอนะคะเพื่อนๆ คงจะมีที่ไปที่มาในการที่ว่า ให้ลูกดกไหม แล้วก็ดกจริงๆเนาะ ก็จะเป็นเคล็ดของเขานั่นเองนะเนาะ อันนี้ต้องถามผู้รู้เขาอีกนะคะ เดินต่อนะคะ เดินต่อไป เดินต่อไปนะคะ มีรถจอดข้างทางด้วย สงสัยมาเก็บถั่วมั้ง ถั่วเหลือง ตรงนี้นะคะ ถั่วเหลืองมุมนี้ยังไม่ได้เก็บนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะส่องไปให้ดูนะคะ เนี่ยก็ยังอยู่ใน การเก็บถั่วเหลืองนะคะ ยังไม่เสร็จเนาะ ยังไม่ได้ ทันฝนไหมนี่ เขากำลังเก็บกันอยู่นะคะ ถั่วเหลืองกับ กระเจี๊ยบตอนนี้กำลังไล่กันมาเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อเศรษฐกิจที่สร้างรายได้นะคะ ก็กำลังไล่กันมานะคะ เสียงก็จะดังเนาะ เราไปต่อดีกว่า ภาพอาจจะไม่สวยหน่อยนะคะ วายพาเดินชมนะคะเพื่อนๆ นู่นข้างหน้าโน่นแหละ ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กันไหม เดี๋ยวก็รู้ เดินเดินแล้ว รถจะมาแล้ว
นู่น
โอ้โหมีแดดจัดเลย มาข้ามมาเลย
ได้ถึงแล้วเย้
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ไหมอ๋อวันนี้เขาเอาวัวเข้าไปในคอกเลย
นี่
แห้งแล้งมากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็อาจจะมีเงาในการถือกล้องมองหลุดๆออกมาบ้างนะคะ
เนี่ย
โอ้ โหร้อนมากเลย เนี่ยเขาลงต้นอะไรรู้ปะ นี่คือต้นว่า
หนูกลัวหมา
ไม่กลัวหรอกเราไม่ทำอะไรเขา ขอให้เจอเขาบ้างเหอะ กลัวเขาจะไปบ้านพี่อ้อมไม่ยอมมานั่นดิ
แม่บอกว่ามันเริ่มตัวใหญ่ไหม
เริ่มตัวใหญ่ละมันมีตัวอื่นมาอยู่ด้วยไม่รู้ว่ามันจะดื้อไหม
ดูนี่
เราไปสังเกตก่อน ว่า ว่าเขาจะอยู่ไหม
มีของเล่นให้น้อง
อย่าให้นมหกเด้อ ไม่ได้ยินเสียงพี่อ้อมพูดดู สงสัย มองไปไกลๆดิ
แม่
เขาจะอยู่ไหนอะ
เอาอยู่หน้าเลย
มาเดินมา
แม่อยู่หน้าก่อนเลย
เอาแม่ก็อยู่นี่แหละ
ให้หนูกลัว กลัวมันเห่า
เงียบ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  เผื่อก็แอบหลับ อ้าวตกใจซะแล้ว อยู่ไหนอะ เงียบเลยอะ ว้าย เฮ้ย
ลองเรียกดูดิเผื่อมันออกแอบไปไหน
ถอดหมวกก่อน
ลองเรียกก่อน
ลองเรียกเหรอ ไม่หรอกคงมาอยู่บ้านพี่อ้อมนั่นแหละ นิ่งเลย โอ้ คุณยายไม่อยู่ ร้อนมากเอาวัว วัวได้จะทนฝนนะคะไม่ทนแดดเฮ้ย วัวทนแดดหรือทนฝน วัวทนฝน วัวจะไม่ทนแดด ควายทนฝนควายไม่ทนแดดโอเค ไม่สับสนนะคะ ไม่สับสนนะคะ หิวน้ำดิ เดี๋ยวเอาน้ำให้วัวหน่อย เอ๊ะ <laughs> เพราะว่าเจ้าของเขารู้สึกว่า จะยังไม่มานะคะ ตอนนี้วัวไม่มีน้ำกินแล้วนะคะ นี่ตักทีละน้อยๆก่อนเนาะ ทำประโยชน์ให้เขาบ้างโอ้หิวใช่ไหม อ่ะ รอน้องหมามาสักประมาณนึงนะคะ โน่เห็นไหม จีด้ามาถือกล้องให้แม่หน่อย เอามาจับตรงวัวกินน้ำก่อนเดี๋ยวแม่จะตัก ถ่ายให้สวยๆนะ เดี๋ยวให้ทีละตัว ถ่ายสวยๆอ่ะน่ากินได้แล้ว ตัวนี้ไหนล่ะ ตัวนี้ไม่มีอ่ะตัวนี้ไม่มีถังเลยเอาหันมาตรงนี้หน่อยขึ้นมาดิ
ไม่มี
เห็นไหมบอ ตามมาหากันเลย กินไม่ถึงเหรอ เอากินติล่ะ โอ้ยเนาะ ไม่ตรงเหรอลูก โอเค อ่ะกิน
นี่นะ
กิน โอ้นั่นไงถังตรงนั้นมีอยู่ เราต้องย้ายไปถังไปละ แสดงว่าเขา โอ้โห หนัก หนักเหมือนกันเนาะ โอ้เขาถนัดตรงนี้เองนะคะ เอาเดี๋ยวเทให้นะ เขาถนัดตรงนี้เอง อ่ะ
แม่ตรงนี้
ตรงนั้นมีไหม โอ้ตอนนั้น
มันไม่มีเลย
ตรงนั้นก็มีถังด้วยใช่ไหม ว้าย ยื่นหน้าออกมาเลย ยื่นหน้าออกมา
ไม่มีน้ำเลยถังนี้
ไม่มีเลยใช่ไหม อ่ะ ตัวนี้ อ่ะ ตักให้แล้วนะ เดี๋ยวไปตักใหม่ อ่ะ กิน กินก่อน แล้วนะคะ เหมือนกับเขาก็ไม่ค่อยคุ้นกับเราเลย เขาไม่ค่อยกินนะคะ เพื่อนๆ เขาไม่ค่อยกินเลยอ่ะ อ่ะ เท เท อ่ะ จีด้า จีด้าเท ว้าย ตกใจหมด โอ้ หิวเหรอ โอ้ เดี๋ยวดูเขาพยายามที่จะยื่นมา เอาหิว หิวอย่างล่ะ ก็มีอยู่แล้วนี่ นั่นไงน้ำอยู่ตรงโน้นไง
หิวกล้องหรือเปล่า
เหมือนกับเขาจะสูดกลิ่น เออ ไม่ใช่เราอ่ะ ไม่ใช่เจ้าของเขา เขาเลยไม่ยอมกินเลยเนาะ ใช่ไหม อ๋อ จอมซนไปไหนอ่ะ นอนพักอยู่ที่เปลก่อนนะคะเพื่อนๆ ร้อนมากเลยนะคะ อ่ะ รอน้องเขาก่อนนะคะ ด้วยว่าร้อน อากาศร้อนมากเลย ก็ดูบรรยากาศภายใน โอ้โห ดู ร้อนมาก ทิ้งเสื้อผ้าหน้าแพเลยเนาะ อย่าโยก กล้องมันโยกเลย
ไม่ได้
โอ้
นั่น
ร้อน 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 มาแล้ว มาแล้วนะคะ มาแล้ว โอ้ย ไหน ไหนเพื่อนอยู่ไหนล่ะ โอ้ย หาของกินแล้วนี่ โอ้ ทักทายหน่อย โอ้ย ยังไม่ใส่เสื้อกันเลย เดี๋ยวจะข่วน อย่าลงมานะจีด้า นั่งลง ไหนเพื่อนอยู่ไหนมา รอเพื่อนก่อน มาแล้วนะคะ เพื่อนๆ นั่งนอนรอนะคะ มาดูดิ ไหนเพื่อนอยู่ไหน มาจากไหนตะกี้ มาจากไหน ไหนเพื่อนเราอยู่ไหน มีน้ำตาลมาตัวเดียว ว้าย ไหน ไหนเพื่อนอยู่ไหน วันนี้จะไม่เล่นด้วยแล้วนะ กลัวข่วน เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน จะได้กินนมด้วยกัน โอ้ นั่งรอตั้ง20กว่านาที หากินละ รู้ว่าเรามา เออ ไม่เอา <laughs> จีดา เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนลูก รอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อนนะ รอเพื่อนก่อน หิวมากก็ดี
มันจ้องจะเล่นหนูอย่างเดียวเลย
ว้าย เดี๋ยวเอาเสื้อขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวก็จะ เดี๋ยวนั่งลงรอ เดี๋ยวเอาขนมให้เขากินก่อนแป๊บนึง นี่ก็มีนมนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ดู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  อ่ะ เอากินไปกินก่อนชิ้นหนึ่งไปก่อนอะ พอกระหาย พอกระหาย รอเพื่อนก่อน เดี๋ยวได้กินนมพร้อมกัน เดี๋ยวจะไม่ได้มาหามา ไม่ได้มาหามาเป็นเดือนแล้วนะ จะเดินทางไปทำธุระแล้วนะ ไม่ได้มาหาหลายวันเด้อ อ่ะ กินไปก่อน
นึกถึงบุญคุณเนี่ย
เอ้า หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยกินพร้อมเพื่อน น้ำตาล โอ้ หิวมากเลยนะคะ จะกินก่อนเขาเหรอ แล้วเพื่อนไปไหน รอเพื่อนก่อน โอ้ ตะกี้เขาวิ่งมาทางไหนอะ
ไม่มีของหนู
ไม่ยอมจะกินให้ได้ ต้องรอเพื่อนก่อน ไม่ แล้วก็มีข้อตกลงกันก่อน เราต้อง นี่ มันมีนมอยู่ มันมีนมอยู่ หิวมากเลย หิวมากเลย รอเพื่อนก่อน ตะกี้วิ่งมาทางไหน บังเอิญกำลังเคลิ้มหลับนะคะเพื่อนๆ เคลิ้มหลับพอดี วิ่งมา
ได้ยินเสียงแล้ว
รอก่อน รอก่อน รอแบ็ค รอแบ็คก่อน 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 รอเพื่อนอีกสามตัว
เห็นแล้ว
มายัง อ้าว มาแล้ว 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 มาอีกแล้วตัวนึง ไปไหนมาไกลอะ ฮะ ว้าย ดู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  ไปจะปีนขึ้นไปหาจีด้า ว้าย ดีใจใหญ่เลย ไหนอีกสองสามตัว
ไม่เหลืออีกตัวหนึ่ง เห็นวิ่งมาจากทางนู้น
ไม่ มันมีทั้งหมดสี่ตัว เดี๋ยวไปดักเขา
แม่น่าจะวิ่งมาจากทางโน้นเจ้าของน่าจะอยู่นู่น
อ๋อ ต้อนรับหน่อยสักชิ้นหนึ่งก่อนรอเพื่อนให้มาครบกันก่อนค่อยกินนมกันนะ เดี๋ยวเอา ขนมในตู้เย็น
เบาต้องเล่น
เลือกมาให้หมดเลยเอาบราวก่อนเอาแบล็ค เอาคนละชิ้นก่อนรอเพื่อนเหมาหมดเลย
เอา เออ
นี่รักกันจริง รักกันจริงเดี๋ยวร
รักจริงก็ต้องแบ่งกัน
อกัน เดี๋ยวเราไปรอเหลืออีก2ตัวนะคะเพื่อนๆ
ไม่ใช่สองตัว
เหลือ อีก2ตัว
มีตัวใหม่เข้ามาเลย
ตัวนี้กินช้าเนาะตัวนี้กินช้า แต่น้ำตาลนี่มอมมามมุมมามเลย น้ำตาลมุมมามแล้วนะ ยายมันไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วนะทีนี้นะ ไปรอเพื่อนไป เดินไปรอเพื่อนตรงนี้ปะตะกี้วิ่งมาทางนี้นะคะเพื่อนๆตะกี้เขาวิ่งมาทางนี้นะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนเขาก็จะต้องมาทางนี้เนาะ แต่แดดร้อนมากเลย เหลืออีก2ตัวนะคะ เหลืออีก2ตัว ตอนนี้ก็ไวๆร้อนมากเลยนะคะ เขาหิวนะคะ แต่เราจะแกล้งทรมานเขาก่อนแป๊บหนึ่ง รอเพื่อนเขาอีกนะคะเพื่อนๆ
แกล้งเหมือนเราเอาฝ่ามือใส่
อยู่ในท่านิ่งสงบเลย เขามองไปที่อาหารที่เราไว้ที่สูงนะคะ รอ2ตัวมาก่อนรอแพนด้ามาก่อน รอก่อนนะ ดูพี่ด้ากลัวมายืนเทเลอร์เลย <laughs> และเล็มหากินอะไรอ้าวนอนละเหนื่อย เหนื่อยด้วยหิวด้วยใช่ไหม อ่ะ หมีนอนละ หมีนิ่งละ แต่น้ำตาลหรือว่าเปล่าเนี่ยกำลังเดินไปมานะคะ เหนื่อยนอนเหมือนกัน รอเพื่อนนะคะรอเพื่อน ลิ้นห้อยเลยแสดงว่าวิ่งมาไกลเลยดูดิ ลักษณะอาการนะคะ ถ้าลิ้นห้อยแสดงวิ่งมาไกลโอ้น่าสงสารเขาคงจะรู้เนาะเขาคงจะเห็นเราแวบแวบแวบนั่นแหละ โอ้โหลิ้นห้อยเลย <laughs> โอ้ ลักษณะหมานะคะถ้าวิ่งมาไกลแล้วเขาจะลิ้นห้อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ร้อนด้วยลิ้นห้อยมาด้วย เราจะทำบาปกับสัตว์ไหมเนี่ย น้ำตาล รออีกหน่อยนะ ถ้าอีกประมาณครึ่งชั่วโมง หรือว่าอีก10 นาทีไม่มา แล้วกินเองเลยนะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว
เห็นเจ้าของ
หน้าแล้งนะคะ กลางทุ่งนาเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ร้อนมากเลยนะคะ ไวๆรอน้องหมานะคะเหลืออีก2ตัวยังไม่มานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้มา2ตัวแล้วนะคะ เราจะรอให้เขา กินอาหารพร้อมๆกันนะคะ ไม่รู้แล้วค่ะ อีกประมาณสักประมาณ10 นาทีไวๆก็ ไม่มาคือจะให้น้องหมา2ตัวนี้กินก่อนนะคะ ก็จะรีบกลับละ เพราะว่าร้อนเหลือเกิน เครื่องไวๆก็ร้อนมากเลยนะคะ ต้องเอาเข้าไป ให้ความเย็น ตะกี้วิ่งมาทางนี้นะคะ2ตัวน่ะ แต่เหลืออยู่2ตัว ไม่รู้ไปหลบนอนอยู่ที่ไหนไม่เห็นเพื่อนมาเลยนะคะ ไปเก็บตก2ตัวนี้ก็ได้เนาะ เพื่อเป็นการให้เลย รู้ว่าเขามาเจอเราแล้วนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้มาหาเขาเป็นเดือนนะคะเวลาก็เลยพามา เยี่ยมเขาหน่อยนะคะ ก่อนที่จะเดินทางนะคะ ก็คิดถึงเหมือนกันเนาะ เคยมาหาเขาแล้ว ไหนล่ะ โน่น นั่งลิ้นห้อยอยู่โน่น โอเค ไหนล่ะ ตัวดำอยู่ไหน ร้อนนะสิ วิ่งมาไกล ไป มา จะให้กินแล้วนะ มา หมีมา หมีมา เพื่อนไม่มาแล้วล่ะ คงจะหลบอยู่มุมละ มา บ๊ายบายก็จะเอานมให้เขาก่อนนะคะ ที่เหลือแววก็จะเอาใส่กระปุกไว้ แขวนไว้ตรงนี้นะคะ เอาไว้ให้2ตัวนั้นมากินนะคะ บ๊ายบายจะกลับแล้วเพราะว่าเครื่องร้อนนะคะ โอเค เอาหมีมา หมีมา นี่นมนะคะ นม นมนะคะ เอามา กินนมกับลูกอ่ะ เอา2ตัวไปก่อน เอา2ตัวไปก่อน เสียดาย สองตัวไม่มา เดี๋ยวจะเอาแขวนไว้นะคะ ไม่ว่าจะแขวนไว้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่รับชม วายสไตล์บ้านพามาชมน้องหมา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ เดินทางกลับแล้วนะคะ ผิดหวังเลยวันนี้ไม่เจอสี่ตัว ทางนี้ก็เป็นทางแยกหมู่บ้านอีกไปสู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ โอ้ร้อนมาก
เหลืออีกสองตัวไม่ใช่สี่ตัว
เดินไปอีกประมาณ 700 เมตร